สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับป้องปายสู่สุคนพอกับ
สวัสดีครับ
ผมอีกแล้วนะครับ ผมกะ เอามื้อนี้อยู่กับเพจอีสานสแต็กนะครับ ผม
อันนี้
แล้วก็
ฉลอง5,000 sub บ่จั่งใด
แม่นครับฉลอง5,000 sub มื้อนี้
เรามาฉลอง5,000 sub
กับอันไอ้ เพจยังก็
เลาะไปเรื่อย
เราไปเรื่อยนะครับ ผมเอามาพี่น้องอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องกินน้ำกันครับผมฉลอง 5,000 sub พี่น้อง
เอา มาแก้ข้าวกันจักหน่อยบ่
เออแม่นเนาะโอ้ยแก่ข้าวกันพี่น้องโอ้ย เฮาต้องขาดบ่ได้เด้พี่น้องบักสองเศร้าเฮา ทั้งเสียงรถ โอ้
โอ้เอาบ่หยังเจ้าที่เจ้าที่เพิ่น
เจ้าที่เจ้าที่เดี๋ยวอยากให้เพิ่นจักหน่อยก่อนพี่น้อง อ้าว
ใส่โอเกียก่อนเลยเว้ย
แก่ข้าวพี่น้องโบกใหญ่ๆแล้วพี่น้อง เอาบ่ล่ะ
เอาก่อนแล้ว
โอ้ย คักขนาดเอา ขออนุญาตใส่มือ
ไปด้วย
เมื่อนี้ก็ อยากฉลองพี่น้อง5,000 sub 5,200กับอ้ายชายครับผม
อันนี้ก็สองกัน สองกวนนะ
2,000
<laughs> 200 มันจะเปิดครับมันจะเปิด
เอา
ได้ จักอาทิตย์บ่ ไอ้ในการทำแพลตฟอร์มป่ะแพลตฟอร์มของไอ้โลกโซเชียลครับ ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดวิธีการมีอันวิธีการเป็นจั่งใด เขาสร้างรายได้ได้จั่งใดก็เลยอยากสิรู้นำเขาอะครับ
คนเฮาก็เริ่มจากศูนย์นะพี่น้อง กว่าจะมีได้แต่ละ คนสองคนนี่ก็สู้กันไปครับ อย่าเว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง อ่ะมาฉลองกัน
โอ้เนี่ยแนวแซ่บ
แม่นบ่
ผู้ใดอกหักนี่กินได้แล้วนี่
ยัง
บัวบกเด้แก้ช้ำในเด้
บ่
อืม
ขาบักพริกขาบักพริกเอาพริกมาเติมอีกหน่อย เอา กินนี่ก็ขึ้นฮอดอีกทีมงานอีกผู้หนึ่งอยู่เด้อเอสพี่น้อง ขึ้นฮอดอเอสอยู่ ขอท่า
ขมอำลำวะ
ขอมางามเนาะ น้อง มันต้อง แก่สองเศร้า เดี๋ยวยกมาเป็นขวดเลยพี่น้อง มาแก่ข้าวก่อน เอาปะล่ะ
อืม เก๊กฮวย
แต่เป็นห้วยบ่ กินของข้าวของเผ็ดมันต้องมีแนวดับข้าวด้วยพี่น้องเอา
ว่า
มะเขือเขาก็มี
<coughs> เนี่ยวงบินดำอ่ะ
ของพริกก็มีกับเนาะ ก้อยขมๆฉลอง5,000ซับพี่น้อง สองโบก
ออกค่อนท้องวับๆเลย
ออกฮ้อนท้องบับๆตึง ตึงนะข่อยนี่
อืมครับ ไม่เยอะ
หักที่
แม่น
ตัว
ก็ดีใจนำน้องเขาอยู่ครับ มาถึงจุดนี้ได้ก็ โอ้
แม่น FC
อืม
น้ำเก็บห้วยเป็นไงน้ำเก็บห้วย
อืม ข้าว
ลองคอดี
แม่น
มันต้อง ผสมบ่
บ่
เอาน้อง บ่ไหลห่างกินต่อ
โอ้สงสัยเพิ่นหิวครับมื้อนี้ <chuckles>
ต้องบ่ได้เขากินข้าวเที่ยงเลยพี่น้อง ไปฮอดกรุงเทพ เพิ่นมาว่าบ่โอ้ บ่าวอีสานสแต็กกินข้าวต้มเนี่ยมาว่าเนาะ
อืมมันก็สมชื่อนั่นแหละครับ
ได้ไปสองโบกเหงื่อแตกเลยบัดพี่น้อง
โอ้คำบักใหญ่ดีวะ
แม่นบ่
สมชื่ออีสานสแต็กดีวะ ลูกโดด
ลูกโดด บ้านข่อยเอิ้นลูกโดด คำใหญ่ๆ
ปลูกเองบ่ หรือเอาปลูกอยู่ตลาด
ดูนี่เหรอครับ
บ่บ้านปลูกเอง โอ้ขนาดบักแตงนั่นก็กินมะเขือหนึ่งกรอบพุ่นล่ะ
ขออนุญาตใส่มือเด้อ
อืม โอ้กินเป็นตาแซ่บอีหลีว่ะ พี่น้องเอ้ยกินเป็นตาแซ่บอีหลีพุ่นน่ะ
ง่าย สูว่าปิดจาเนี่ยสุดยอดแล้ว
ว้าย
เราอยากฝากคลิปนี้ถึงไปหอดปิจาเด้ หอดปิจาได้เห็นคลิปนี้ แล้วพี่จะดิ่งกับเรา
ยอดว่ะ
อายเราเรื่องกินบ่ปานไหนครับพี่น้อง
มักเลาะตัว
มักเลาะ ฮ้อนครับ ได้มาสองบวกอายเราบ่ค่อยกินดอกบ่เป็นหยังเราเป็นเพจเลาะไปเรื่อยไหม
เออ
เราบ่ค่อยเน้นกินแต่ว่าผมนี่บ่ได้เด้พี่น้องสมชื่อสแต็กเด้ ผมต้องกินได้พี่น้อง
อ๋อมีลมเหรอ ลมพัด
เพราะว่า
ลมพัดนะครับเด้อ
เมื่อกี้ลมมาอากาศร้อนลมมา ลมร้อน มีโอกาสผมก็ กับอ้ายเรา กินข้าวนำ อ้ายบ่าวเฒ่า <laughs> มีโอกาส
กินเป็นตะอ้วนนะพี่เนาะ โอ้ไม่กันสั้นอย่างดีซะนะ
แกะข้าวอีกสักจักบังนะพี่น้องเอากินของข้าวของเผ็ด ขึ้นฮอดอเอสเนาะอเอสมาอยู่ร่วมกัน3คนนี่โอ้ยครบทีมเลยพี่น้อง
เป่าออกนี่ ไฟลุกวาบไปเลย จวดจ้าน
อืม
มีลม
น้ำตาแตก
เป็นกำลังใจให้กันนะครับ
อยาก พี่จะดิ่งกับพี่บ่าวเฒ่าเนาะมีโอกาสเนาะแล้วให้เขาคลิปเพจให้เพจเขาเติบโตไปหลายกว่านี้ก่อนเขาจึงจะไป cover กับเพิ่นเนาะครับเนาะ บ่เบิดหรอกพี่น้อง ว่าเขาเฮ็ดหลาย สำหรับคลิปนี้นะครับ โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องใน3โบก ถือว่าตึงพี่น้องแซ่บคักหลายพี่น้องเอาปิดคลิปแล้วครับเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ ครับครับ
แล้วเขายังกินไปเรื่อยๆ
อืม
ตอนเขาปิดคลิปก่อนเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมกะ
ครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ
ไว้พ้อกันคลิปหน้าก็ขอบคุณกำลังใจ FC นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อีสานแล้วแตกแล้วก็เพจ
เลาะไปเรื่อยครับ
เราไปเรื่อยโอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณขออภัยนะครับอันไหนที่บ่ดีคำบอกบ่ดีก็ อันไหนที่มันเป็นบ่ดีก็เราเดี๋ยวจะไปปรับปรุงในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ